Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว ท่านจะรู้จักเขาได้เพราะผลของพวกเขา มัทธิวบทที่เจ็ดข้อสิบห้าถึงสิบหก ท่านทั้งหลายจงระวังพวกผู้เผยพระวจนะเทียมเท็จ ที่มาหาท่านนุ่งห่มเหมือนแกะ แต่ภายในนั้นร้ายกาจเหมือนหมาป่า พวกท่านจะรู้จักพวกเขาได้ด้วยผลของพวกเขา ผลองุ่นนั้นเก็บได้จากต้นไม้มีหนามหรือ และผลมะเดื่อนั้นเก็บได้จากพืชหนามหรือ ในวันที่โลกไม่พบกันหน้าต่อหน้าอีกต่อไป แต่รู้จักกันผ่านสื่อโซเชียล เช่น ไลน์ เฟซบุ๊ก ไอ จี YouTube ทำให้เราต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งในการแยกแยะระหว่างแกะกับหมาป่า ต้นไม้ดีกับต้นไม้เลว พระเยซูได้เตือนสาวกของพระองค์ทุกคนถึงผู้สอนจอมปลอมและผู้สอนผิด ด้วยภายนอกเราไม่สามารถแยกแยะได้เลย เพราะเขาจะนุ่งห่มเหมือนแกะ ดูสุภาพ นุ่มนวล ฉลาด เก่ง เรียบร้อย และเสียงก็เหมือนแกะที่น่าฟัง พระเยซูไม่ได้ให้เราดูบุคคลแต่ภายนอกของเขา แต่ให้เราดูที่ผล ดูสิ่งที่ออกมาจากชีวิตของเขา ไม่ใช่สิ่งที่เขาพูด ดูจากการประพฤติ ไม่ใช่ดูที่วุฒิการศึกษา ดูแรงจูงใจของเขา ไม่ใช่ฟังถ้อยคำที่จูงใจเรา ดูจากชีวิตปกติ ไม่ใช่ดูเขาจากแสดงบนเวทีหรือหน้าจอ ผลของต้นไม้จะออกตามฤดูกาล เราสามารถรู้ได้ว่าต้นไม้นั้นมีผลเป็นอย่างไร จนกว่าจะถึงฤดูออกผล กาลเวลาเป็นสิ่งพิสูจน์คน วันนี้พระเจ้าต้องการให้เราระมัดระวังในการรับฟัง เชื่อฟัง ติดตามผู้คนด้วยการสังเกต พิสูจน์ ตรวจสอบชีวิตและการกระทำของเขา เพื่อเราจะไม่ถูกหลอกและหลงผิด ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ